สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่นะครับเดือนเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสี่นอยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานของเรานะครับก็ถือว่านะครับพี่ๆมาดีมากเลยนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าจะเดินดีมาสองวันสามวันแล้วนะครับสำหรับฮานอยมัดรวมนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ หก กับ เก้าเนาะเป็นตัวเด่นนะครับวิ่งหกรูดเก้านะครับ เฉพาะกิจนะครับเจ็ด สี่ หนึ่งกับห้า เก้านะครับรอบแรกของเราเนี่ยใครวิ่งรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่ เก้า ห้า ห้า เก้า ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับสี่ ห้า ศูนย์กับ หก ห้านะครับในรอบนี้ก็ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกห้าตรงๆนะครับพี่ๆ ถือว่ามาเด้งๆแล้วนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับสี่ หนึ่ง สอง กับหก เจ็ดนะครับของเราก็ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก เจ็ดตรงๆนะครับพี่ๆเด้งสามรอบแล้วนะครับส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับสาม ห้า สี่ กับสอง เก้านะครับพี่ๆ ของเราก็รอบนี้ใครวิ่งรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้า สอง สอง เก้า เด้งสี่รอบนะครับพี่ๆเนาะยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยถ้าเกิดใครตามตัวเจาะ นะครับมาทั้งสี่รอบเลย นะครับสำหรับในทางรอบนี้ส่วนท่านใดที่จับวินเลขตารางก็ถือว่าได้เฮกันเนาะ ห้า เก้านะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็ หก ห้านะครับในรอบพิเศษ แล้วก็หก เจ็ดนะครับในรอบปกติ แล้วก็สอง เก้าเนาะอืมถือว่า ถ้าใครจับวินที่เลขตารางแล้วก็มาเด้งๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ถือว่าปังมากๆเลยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกอาจจะเป็นเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินบอลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในในสูตรไหนตามสูตรนั้นนะครับก็คือตอนนี้ผมทดลองทำสูตร แยกนอยนะครับก็คือในคลิปแรกเนาะแยกนอยเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะนะครับก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่ามาดีแค่รอบแรกนะครับเนาะสาม สามรอบนี่ไม่ไม่มาเลยมาเพียงแค่ตัวเด่นหนึ่งรอบในรอบปกตินะครับเนาะแต่ว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยถือว่าปังมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครตามทุกรอบก็น่าจะได้เฮนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆ วันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆนะครับ วันนี้ให้สี่กับเลขห้านะครับ ตารางเลขหก เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเก้านะครับ หก หนึ่ง สี่ สาม ห้า เก้านะครับผม ในโค้งสุดท้ายฮานอยมัดรวมวันนี้นะครับ เลขเด่นเนี่ยผมให้ไปเลขพี่น้องนะครับพี่ๆ ผมให้วิ่งไปที่เลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เก้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ห้า สี่ หก สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ห้าหนึ่ง สี่หกนะครับ สี่สาม แล้วก็ ห้าสามนะครับพี่ๆนี่เลย ใครที่ชอบจับวินก็นี่เลยนะครับ เด่นสี่เด่นห้านะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยมัดรวมนะครับเนาะในโค้งสุดท้ายวันที่ สิบสี่ นะครับ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆแบบเมื่อวานนี้ก็แล้วกันเนาะขอให้มาตัวเจาะนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ